ครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่นะครับผมก็นะครับซึ่งวันนี้ตื่นเช้ามายังไม่ได้แบบว่าล้างหน้าแปรงฟันเลยนะครับผมก็ต้องรีบมา ทำเจ้าน้องสนิมแล้วนะครับไม่ใช่ทำเครื่องนะแต่คือต้องไล่สเตอร์นะครับผมเพราะว่า พรุ่งนี้เนี่ยเรามี สนามนะครับผมสนามแว้นกันนะครับเราก็จะพาน้องสนิมไปแว้นกันนะครับผมซึ่งสนามที่จะแว้นก็คือสงขลาสปีดเวย์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ มาไล่สเตอร์น้องสนิมกันดีกว่านะครับในระยะทางน่าจะอยู่ประมาณ400 เมตรหรือว่า300 เมตร200 เมตรอยู่ประมาณนั้นสเตอร์ที่จะใช้ก็คือ13 34โหสเต็ป59ชักเองของเรานั่นมันจะไหวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวพามาดูกันว่า เราจะใส่โซ่เป็นสีอะไรนะครับผมแล้วก็สเตอร์34จริงไหมนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
โอ้ยบินโควิดมาอีกแล้วว่าอยู่บ้านทำอะไรดีเนี่ย
เอาก็เล่นเกมสิที่นี่เลย @iwin นะครับผมเขามีโบนัสพิเศษรอคุณเพียบเลยนะครับแถมยังไม่พอมีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ตโยรับไปเลย 20% 30% กันเลยทีเดียวนะครับผมและถ้าใครอยากสมัครนะครับผมแอดเข้าไปในไลน์นะครับผม @iwin นี่นะครับผมนี่ก็จะคือน้องสนิมของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็ตอนนี้เมื่อคืนได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเมื่อคืนได้เปลี่ยนสเตอร์ไปแล้วหน้า13หลัง34ก็ดูโหอย่างกับจานข้าวทุกคนดูดิโอ้โห ก็สเตอร์เก่าที่ใช้ก็คือเป็น14 14แล้วก็หลัง28นะครับเพราะว่า เราจะใช้เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นดันโลนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสเตอร์แว้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องเราก็ไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับผ่านมาหลายทริปแล้วนะครับแล้วก็ผ่านโอ้ไปสุพรรณมาโอ้ไม่ได้เช็คเลยถามว่ามีอาการไหม มันก็ต้อง drop ลงนิดนึงความแรง drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่ถามว่ามันจะขี่ได้ไหมก็ขี่ได้นะครับผมนะครับก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งโซ่วันนี้เราจะใช้เป็นสีเขียวนะครับก็คือ415นะครับผมของจอมไทยนะครับผมนี่ของจอมไทยเลย415 420นะครับเอ้ยไม่ใช่415ดิมัน420นะครับผมของตาพระอาทิตย์นั่นเองของแท้นะครับผมนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดข้อกันนะครับผมเพื่อให้เหมาะกับระยะช่วงของโซ่นะครับผม นะครับก็ประมาณนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับไม่รีรออะไรเลยนะครับผมก็คันนู้นเดี๋ยวจะเตรียมตัวล้างแล้วนะครับผมนะครับก็มีน้องไดโซดาแล้วก็มีน้องสนิมไปแล้วก็น่าจะเป็นปาวานกับคันนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ต้องเอาเสื้อไปคว้านที่สุราษฎร์นะครับซึ่งเราจะยกคันนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องคว้านที่นู่นแล้วประกอบที่นู่นเลยนะครับเราจะไม่กลับมาขนอมแล้วนะครับผมเพราะว่า ไปสุราษฎร์เสร็จเราก็ลงดิ่งลงไปหาสงขลาเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปไล่53อีกด้วยเช่นกันนะครับผมคันนี้น่าจะฝากคนอื่นไปนะครับผมโอเคก็ประมาณนั้นสำหรับ รถที่จะนำไปแต่วันนี้เราจะมาดูน้องสนิมนะครับผมพอเปลี่ยนสเตอร์แล้วนะครับคลัตช์ที่ว่ามันเริ่มออกลื่นๆมันจะอยู่ไหวไหม <laughs> นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองไปออกตัวกันดูเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปดูว่าเฮ้ยก่อนเตรียมตัวที่ว่าจะไปสนามมันเนี่ย รถน้องสนิมมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัวเปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนใส่ตัดข้อโซ่แล้วก็ใส่โซ่ให้มันก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องล้างนะครับผมนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ดอกยางเริ่มจะไม่มีแล้ว <laughs> ดูดิ เห็นไหมเห็นยางไหมทุกคนมันเริ่มออกเป็นเหลี่ยมแล้วนะครับผมมันจะไม่กลมแล้วเพราะว่าตรงกลางมันเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับก็สนามนี้เสร็จก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมสนามนี้เสร็จก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเส้นหนึ่ง ซื้อร้านช่างโตยก็900นะครับเส้นนี้นะครับผมเส้นหลังเนี่ยนะคือมันเป็น เหมือนคล้ายๆยาง สนามเลยอ่ะมันเป็นยางสนามเลยนะครับมันจะออกไม่ลื่นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนโซ่ก่อนนะครับผมโอเคปะผมก็ตอนนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือหมายถึงว่าเฉพาะน้องสนิมเสร็จนะครับผมนี่มาดูนี่ โซ่สีเขียวนะครับผม นี่เป็นไงเป็นไงเพิ่งล้างเสร็จด้วยเป็นไง
โอ้คนล้างนี่หน้าตาดีมากเลยนะบอกก่อน
เห็นไหม ใครล้างวะ
แปลก
นะครับโอเคก็พอดีว่า เมื่อเดือนที่แล้วพี่ได้จัดเบาะมาใหม่นะครับผมเป็นของใครไม่ได้เลย นี่ของจริงสั่งมาโอ้โหราคา ไม่แพงเลยนะครับผมของแวนบอยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับนี่
<laughs> อุ้ย
โอ้ยังสวยอ่ะ
โคตรสวยเลยถุงคลุมเนี่ยสวยมากเลย
อ๋อ ไม่ใช่เบาะนี่ดูเบาะเขาก่อน นี่ที่สั่งมาเลยนะฮะพี่เห็นในเพจของเขานะครับผมเพจของซูเปอร์แดกนั่นเองนะครับผมดู นะครับมันเป็นของซูเปอร์แดกนะครับผมนี่ แวนบอยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเบาะกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนและเราไปนั่งออกตัวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปนั่งออกตัวให้ดูนะครับผมว่ามัน feel มันเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าเบาะมันก็สำคัญนะครับผมในการออกตัวอันนี้มันจะออกแข็งๆนี่มันจะออกแข็งๆนะครับผมมันเวลานั่งขี่แล้วนานๆแล้วมันปวดตูดแต่อันเนี้ยมันออกนุ่มๆเห็นไหม นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเวลาเปลี่ยนแป๊บเดียวนะโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเบาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มาดูกันนี่เป็นไง ซูเปอร์แด็กนะครับผมนี่ดูแวนบอยดูโลโก้ของเขาโอ้โหผมชอบโลโก้มากโลโก้เขาสวยมากนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับผมราคาไม่แพงเลยนะครับที่เพจซูเปอร์แด็กได้เลยนะครับผมเขามีบริการตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่แพงบอกเลยราคาไม่แพงไม่ว่าจะเป็นขอบนะครับ เบาะรถนะครับสวิงอาร์มโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมอย่าลืมนะครับผมบอกเลยว่า @iwin เนี่ยเขาอยู่กับพี่มานมนานนะครับถ้ามีปัญหาก็ทักมาหาพี่ได้เลยพี่มั่นใจ 100% โกงไม่มี happy แน่นอน @iwin ครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากไปอุดหนุนซูเปอร์เด็กด้วยดู ทรงสวยมากๆนะครับไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เลยนะครับผม
โอเคค่ะ ได้เวลาเก็บของขึ้นรถเตรียมตัวไปบ้านพี่มอสกันก่อนนะคะ ไปทำน้องประวานให้เรียบร้อยไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านพี่มอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราขอตัวทำรถ run-in รถให้เรียบร้อยก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย